ในยามค่ำคืนที่ท้องฟ้าปกคลุมด้วยม่านดำสนิท มีเพียงเสี้ยวพระจันทร์สีซีจางที่ซ่อนอยู่หลังเมฆมน ข้างถนนสายหนึ่งที่ไร้ผู้คนและปราศจากเสียงรบกวน นอกจากเสียงลมที่พัดผ่านซอกตึกราวกับเสียงกระซิบของยามราตรีที่กำลังบอกเล่าถึงเรื่องราวบางอย่าง ท่ามกลางความเงียบงันนั้น มีแสงไฟสีเหลืองมนสาดส่องลงบนพื้นซีเมนต์เป็นแสงไฟจากเสาไฟฟ้าที่ตั้งอยู่ริมถนนสองข้างทางยาวไปตลอดสาย เสียงของไฟฟ้ากระพริบเบาๆดังขึ้นเป็นระยะ สร้างความรู้สึกเหมือนโลกกำลังหยุดนิ่ง ราวกับกำลังรอคอยใครสักคน ภายใต้แสงไฟนั้นมีหญิงชราคนหนึ่งนั่งคุกเข่าก้มหน้า เธอสวมเสื้อผ้าสีหม่นซีด กับกระโปรงยาวปกคลุมขาจนถึงข้อเท้า ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นจากกาลเวลา ดวงตาคู่นั้นขุ่นมัว แต่ยังคงเปล่งประกายแห่งความมุ่งมั่น เธอกำลังคลำหาอะไรบางอย่าง มือที่เต็มไปด้วยริ้วรอยค่อยๆกวาดไปบนพื้นหยาบกร้านของถนน นิ้วมือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่กลับเต็มไปด้วยความตั้งใจ เธอมองสำรวจพื้นทุกซอกทุกมุม ราวกับกำลังตามหาสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ชั่วขณะหนึ่ง เธอหยุดมือแล้วเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ดวงตาฝ้าฟางที่มองไม่เห็นแม้แต่ดวงดาว ราวกับว่าท้องฟ้าในยามนี้ได้กลืนกินความหวังของเธอไปเสียแล้ว แต่เธอก็ไม่ได้ย่อท้อ เธอสูดลมหายใจช้าๆ ก่อนจะกลับมาก้มหน้าคลำหาต่อไป แม้ในใจลึกๆจะรู้ดีว่าความหวังในการหาเข็มเย็บผ้าในความมืดมนนี้แทบจะเป็นศูนย์ก็ตาม แต่เธอก็ยังไม่หยุด เพราะสำหรับเธอแล้ว เข็มเย็บผ้าเล็กๆเล่มนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่สิ่งของ แต่มันอาจจะเป็นความหมายบางอย่างของชีวิตที่ถ้าเธอไม่ออกตามหา มันก็อาจจะสูญหายไปตลอดกาล เสียงลมหายใจของหญิงชราผสมกับเสียงลมเบาๆ กลายเป็นท่วงทำนองอันเศร้าโศกในยามค่ำคืน เธอหันไปมองความมืดที่ทอดยาวเบื้องหน้า นึกถึงห้องของตัวเองที่เธอจากมา ห้องที่เต็มไปด้วยความเงียบและความมืดมนเหมือนใจของเธอในตอนนี้ เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ คล้ายกับจะเน้นย้ำถึงความยาวนานของค่ำคืนที่ไม่มีใครสามารถหลีกหนี และแล้วก็มีเสียงฝีเท้าของคนกลุ่มหนึ่งดังแว่วมาแต่ไกล เสียงนั้นเหมือนเป็นการประกาศถึงจุดเปลี่ยนที่กำลังจะเกิดขึ้น หญิงชราเงยหน้าขึ้นมอง เสียงหัวใจเต้นช้าของเธอเหมือนจะเร่งจังหวะขึ้นเพียงเล็กน้อย ราวกับรู้ว่าสิ่งที่กำลังจะมาถึง อาจจะเป็นคำตอบบางอย่างที่เธอกำลังรอคอย เสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นจากระยะไกล แทรกผ่านความเงียบของยามค่ำคืน กลุ่มหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งเดินมาอย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะคิกคัก และเสียงพูดคุยที่เปี่ยมไปด้วยความสดใส ดังแว่วขึ้นมาจากอีกฟากของถนน พวกเขาสวมเสื้อผ้าแฟชั่นสมัยใหม่ กระเป๋าแบรนด์หรู และโทรศัพท์มือถือในมือกำลังถ่ายรูปเล่นอย่างสนุกสนาน รอยยิ้มบนใบหน้าสะท้อนแสงไฟจากถนน สร้างภาพของเยาวชนที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความฝัน หนึ่งในกลุ่มนั้นเป็นหญิงสาวรูปร่างบอบบาง ใบหน้าแต่งแต้มด้วยเครื่องสำอางอ่อนๆ เธอยิ้มกว้างและหัวเราะอย่างมีความสุข ข้างๆเธอคือชายหนุ่มร่างสูง ใบหน้าเรียบนิ่ง แต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยความอบอุ่น พวกเขาคือกลุ่มเพื่อนที่สนิทสนมกันมานาน แต่แล้วเมื่อพวกเขาเดินมาถึงเสาไฟริมถนน สายตาของหญิงสาวก็เหลือบไปเห็นบางสิ่ง เธอหยุดชะงัก ดวงตาเบิกกว้างเล็กน้อย เมื่อพบว่ามีหญิงชราคนหนึ่งกำลังนั่งคุกเข่าก้มตัวอยู่ใต้แสงไฟอ่อนๆ ร่างกายของหญิงชราสั่นเล็กน้อย เงาที่ทอดยาวของเธอสะท้อนบนพื้นซีเมนต์ราวกับเงาแห่งความโดดเดี่ยว เฮ้เพื่อนดูนั่นสิ คุณยายคนนั้นแกทำอะไรอยู่นะ หญิงสาวกระซิบถามเพื่อนด้วยความสงสัย ทุกคนหันมองตาม และในวินาทีนั้นเอง บรรยากาศของความสนุกก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนเป็นความสงสัยและความเวทนาที่เริ่มแผ่กระจายในใจของพวกเขา ชายหนุ่มในกลุ่มเดินเข้าไปใกล้ๆ ก่อนจะถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยความใส่ใจ ยายจ๋า ยายกำลังหาอะไรอยู่เหรอครับ หญิงชราหยุดมือที่กำลังคลำหาของบนพื้นชั่วขณะ เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ แววตาของเธอเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความหวังอันริบหรี่ แต่เมื่อเห็นใบหน้าของคนหนุ่มสาวที่ยื่นมือเข้ามาหวังจะช่วยเหลือ แววตานั้นก็สั่นไหวเล็กน้อย ริมฝีปากที่แห้งผากของเธอค่อยๆขยับขึ้น ยายกำลังหาเข็มเย็บผ้า ยายทำมันตกหายไปน่ะ เสียงของเธอแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความหมาย ราวกับน้ำหนักของชีวิตทั้งหมดทับถมอยู่ในคำพูดนั้น พวกหนุ่มสาวมองหน้ากันอย่างแปลกใจ ใบหน้าของพวกเขาปรากฏความสงสัยขึ้นมาเล็กน้อย ใครจะคิดว่าของเพียงชิ้นเดียวอย่างเข็มเย็บผ้าจะสำคัญถึงขนาดที่หญิงชราต้องออกมาตามหาในตอนกลางดึกเช่นนี้ แต่ถึงอย่างนั้นในแววตาของหญิงชราเหมือนมีบางสิ่งที่สะกิดใจของพวกเขา มันไม่ใช่แค่ความต้องการหาของเพียงอย่างเดียว แต่มันเป็นความเหงา ความโดดเดี่ยว และความสิ้นหวังที่แผ่ซ่านออกมาจากแววตาอันเศร้าสร้อยนั่น ชายหนุ่มคนนั้นจึงนั่งลงข้างๆหญิงชรา และเริ่มคำหาบนพื้นอย่างไม่ลังเล งั้นพวกเรามาช่วยยายหากันเถอะ เขาพูดเสียงเบาแต่จริงจัง เสียงรองเท้าของพวกหนุ่มสาว ลากไปบนพื้นถนนเบาๆ ทุกคนต่างก้มหน้ามองหาเข็มเล่มนั้น เข็มที่หายไปนั้นมันเล่มเล็กจนน่าจะหาไม่เจอ แต่ก็ไม่มีใครยอมแพ้ พวกเขาก้มๆเงยๆ ใช้แสงไฟจากโทรศัพท์ส่องหา เวลาเหมือนจะยืดยาวออกไป เสียงลมหายใจของพวกเขาแทบจะได้ยินชัดเจน พวกเขาค้นหาทุกซอกทุกมุม จนกระทั่งเริ่มรู้สึกถึงความยากลำบากของการหาเข็มในยามค่ำคืน ยายจ๋าเข็มมันเล่มเล็กขนาดไหนเหรอครับ ชายหนุ่มถามขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เริ่มเหนื่อยล้าแต่ยังคงความอ่อนโยน หญิงชราหยุดมือที่กำลังคำหา เธอเงยหน้าขึ้น มันเล็กมาก บางมาก จนแทบจะมองไม่เห็น แต่สำหรับยายมันสำคัญมากที่สุด เธอพูดเบาๆ ราวกับคำพูดแต่ละคำนั้นหนักอึ้ง เข็มเล่มนั้นยายใช้เย็บผ้ามาทั้งชีวิต เสื้อผ้าของลูกหลาน เสื้อผ้าของสามีที่จากไป มันไม่ใช่แค่เข็ม แต่มันเป็นความทรงจำ เป็นสิ่งสุดท้ายที่เชื่อมโยงยายกับคนที่ยายรัก คำพูดนั้นทำให้ทุกคนเงียบงันราวกับหัวใจถูกบีบแน่นด้วยมือที่มองไม่เห็น ความอ่อนล้าเริ่มหายไป ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าความสงสาร มันคือความเข้าใจว่านี่ไม่ใช่แค่การหาเข็มเล่มหนึ่ง แต่คือการตามหาความทรงจำ ตามหาช่วงเวลาที่หล่นหายไป ยายจ๋าแน่ใจใช่ไหม ว่ายายทำเข็มหล่นหายตรงนี้ เสียงของหญิงสาวคนหนึ่งดังขึ้น แม้จะพยายามเบาเสียง แต่ความสงสัยก็ยังคงชัดเจน หญิงชรานิ่งไปชั่วอึดใจ เธอก้มหน้าลงเหมือนต้องใช้เวลาครุ่นคิด ท่ามกลางความเงียบที่กดดัน เธอหายใจช้าๆก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแต่แน่นิ่ง เปล่าหรอกลูก ยายทำเข็มหล่นหายในห้องของยาย ความเงียบเกิดขึ้นมาทันที ราวกับเวลาได้หยุดเดินไปชั่วขณะ ทุกคนต่างพากันชะงัก ใบหน้าปรากฏความสับสนอย่างเห็นได้ชัด พวกเขามองหน้ากันก่อนจะหันกลับไปมองหญิงชราอีกครั้ง ถ้างั้นยายมาหาเข็มตรงนี้ทำไมล่ะครับ ชายหนุ่มถามขึ้น น้ำเสียงของเขาแฝงไปด้วยความไม่เข้าใจ แต่ก็ยังคงมีความสุภาพและความห่วงใยซ่อนอยู่ หญิงชรานิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง เธอหลุบตาลงต่ำ ราวกับครุ่นคิดบางอย่างที่ลึกซึ้งเกินกว่าจะอธิบายได้ง่ายๆ เสียงลมหายใจของเธอแผ่วเบา ริมฝีปากแห้งผากค่อยๆขยับขึ้นช้าๆ ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงแต่เต็มไปด้วยความเศร้าที่ซ่อนลึก ก็ในห้องยายมันมืด ยายมองไม่เห็นอะไรเลย ยายเลยออกมาหาในที่ที่มีแสงสว่าง เธอพูดด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง คำพูดนั้นทำให้ทุกคนชะงักงันอีกครั้ง ราวกับถูกบางสิ่งกระแทกเข้าที่ใจกลางหัวใจ มันเป็นคำตอบที่เรียบง่ายแต่กลับหนักแน่นอย่างไม่น่าเชื่อ หญิงสาวคนหนึ่งหลุบตามองพื้น พยายามกลบเกลื่อนความสับสนในใจด้วยรอยยิ้มบางๆ ก่อนจะหัวเราะออกมาอย่างเก้อเขิน แม้ยายระก็ยายจะจริงจังเกินไปแล้ว มันจะไปหาเจอได้ยังไงระจ๊ะ ถ้ายายมาหาในที่ที่มันไม่ได้หล่นหาย เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากกลุ่มหนุ่มสาว บางคนส่ายหน้า บางคนหลุดยิ้มขำขันเหมือนพบกับเรื่องราวที่แสนแปลกประหลาด แต่ในแววตานั้นกลับมีความสับสน ความไม่เข้าใจ และบางสิ่งที่พวกเขายังไม่กล้าเผชิญหน้า พวกเขาอาจคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องแปลกของหญิงชราผู้หนึ่ง เรื่องที่ไม่มีเหตุผล เป็นเพียงบทสนทนาสั้นๆที่ไม่มีความหมายอะไรนักในโลกแห่งความจริง แต่หญิงชราเพียงแค่ยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ซ่อนความเข้าใจบางอย่างไว้ลึกๆ ราวกับเธอรู้ดีว่าความหมายของคำพูดนั้นไม่ใช่สิ่งที่ใครจะเข้าใจได้ง่ายๆ เอาละยาย งั้นพวกเราคงต้องไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะครับ เสียงหนึ่งในกลุ่มของหนุ่มสาวพูดขึ้น ก่อนที่พวกเขาจะโบกมือลาหันหลังเดินจากไป ทิ้งให้ความเงียบเข้าครอบงำหญิงชราอีกครั้ง หญิงชรายังคงนั่งอยู่ที่เดิม ใบหน้าเงยขึ้นมองแสงไฟที่ส่องสว่างจากเสาไฟข้างถนน รอยยิ้มของเธอยังคงอยู่ แต่ในแววตานั้นแฝงไปด้วยความเศร้าและความเข้าใจ เธอมองไปยังทิศทางที่กลุ่มหนุ่มสาวเดินจากไป ราวกับต้องการจะบอกบางสิ่ง แต่ก็เลือกที่จะเงียบงัน เพราะเธอรู้ดีว่าบางครั้งคำตอบของชีวิตก็ไม่อาจเข้าใจได้ในทันที หญิงชรายิ้มบางๆ ความคิดในใจเธอสงบและแน่นิ่ง ราวกับไม่มีอะไรทำให้เธอหวั่นไหว มันไม่ใช่เพราะแสงสว่าง แต่มันเป็นเพราะใจเราต่างหากที่มืดมน ในความมืดของห้องนอนนั้น คือที่ที่เข็มเล่มนั้นหล่นหาย แต่เธอกลับไม่กล้าเผชิญหน้ากับความมืดนั้น ไม่กล้ากลับไปในที่ที่เธออาจต้องเผชิญกับความเดียวดาย ที่ปกคลุมห้องนั้นมานานหลายปี เพราะว่าเธอกลัว กลัวความเงียบงัน กลัวเงาที่ทอดยาวในมุมห้อง กลัวความคิดถึงที่อาจถาโถมเข้ามาอีกครั้ง เมื่อมองเห็นรูปถ่ายเก่าๆที่วางอยู่บนโต๊ะ กลัวที่จะต้องเผชิญกับความจริง ว่าสิ่งที่เธอรักได้หล่นหายไปจากชีวิตอย่างไม่มีวันหวนกลับมา น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงอาบแก้มของหญิงชรา เป็นหยดน้ำที่เปี่ยมด้วยความเข้าใจ บางครั้งคนเราอาจต้องยอมรับความสูญเสียเพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่ หญิงชรายิ้มบางๆกับตัวเองอีกครั้ง เธอไม่ได้รู้สึกผิดหวังเลยที่พวกหนุ่มสาวเดินจากไป เธอรู้ดีว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คำพูดของเธอจะสะท้อนอยู่ในใจของพวกเขาเอง เสียงของสายลมพัดผ่านไปอีกครั้ง ราวกับธรรมชาติกำลังปลอบประโลม หญิงชราหลับตาลง ปล่อยให้ความเงียบโอบล้อมเธอไว้ แต่คราวนี้ความเงียบไม่ใช่ความโดดเดี่ยวสำหรับเธออีกต่อไป หากเป็นความสงบที่เกิดจากการยอมรับของเธอเอง ในที่สุด เธอก็ลุกขึ้นและเดินกลับเข้าบ้าน ทิ้งให้แสงของเสาไฟฟ้าข้างถนนยังคงส่องสว่างอยู่ในความมืดมิด เพราะแสงสว่างที่แท้จริงของหญิงชราไม่ได้อยู่ที่เสาไฟ แต่อยู่ภายในใจของตัวเธอเอง แล้วคุณล่ะ คุณกล้าที่จะค้นหาความสุขจากความมืดมิดในใจและยอมรับความจริงของชีวิต ว่าไม่ใช่ทุกสิ่งที่เราตามหาจะพบได้ในที่ที่สว่างและมองเห็นได้ง่ายเสมอไป เพราะในบางครั้งเราอาจต้องย้อนกลับไปในความมืด เพื่อเผชิญหน้ากับความจริง และค้นหาความสุขที่แท้จริงในใจของเราเอง